ทำไม ล้มเหลวก่อนถึงเป้าหมายทุกที พลิกคุณชนะพอดแคสต์กับครูอัลฟ่าวันนี้สรุปให้พร้อมทางออกสวยๆ คลิปนี้ฟังกันเลยค่ะ คนสำเร็จจริงส่วนใหญ่เขาไม่ได้เริ่มต้นด้วยการตั้งเป้าหมาย แต่เขาเริ่มจาก 3 สิ่งนี้ 1. เขาเลือก สิ่งที่จะเลิกทำ เลิกอะไรที่ไม่ work เลิกคนที่ดึงพลังเลิกกิจกรรมที่เปลืองเวลา 2 เขาเลือก สิ่งที่จะโฟกัส แค่หนึ่งเรื่องเท่านั้น ต้องเห็นผลจริงไม่ใช่ทำ10อย่างแล้วไม่จบสักอย่าง3เลือก ระบบที่ทำให้เขาทำได้ต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่มีแรงบันดาลใจ แต่มีวิธีที่ทำได้จริงทุกวัน เช่นใช้ AI ช่วยจัดเวลาช่วยคิดช่วยทำคนธรรมดาตั้งเป้าแล้วลืมแต่คนสำเร็จจริง เขาเลือกก่อนว่าไม่ทำอะไรเน้นอะไรและเดินยังไงให้ไม่หลุดทางปีใหม่ 2026 นี้ เปลี่ยนชีวิตให้ถามตัวเอง 3 ข้อนี้ก่อนตั้งเป้าเป้าหมายคุณไม่เหมือนทุกปีที่ผ่านมาแน่นอน และเพิ่มความแม่นยำให้คุณแน่นอน ขึ้น 10 เท่าด้วยพลิกคุณชนะ Next Level Up 10 วิดีโออีบุ๊กเพียง 990 บาท ให้ 80 แรกคลิปนี้เท่านั้นจากราคาเต็ม 1,190 บาท ไม่เริ่มตอนนี้รอไปอีกปีแน่ได้เลย ตอนนี้ที่ไบโอโปรไฟล์ค่ะ